สวัสดีค่ะ มาพบกับหมูอ้วนชวนทำเกษตรคนนี้อีกแล้วนะคะ ไม่ได้ปลูกเฉพาะผักสลัดนะคะ เดี๋ยวหมูอ้วนจะพาทุกคนไปดูมะเขือที่หมูอ้วนปลูกไว้นะคะ ให้ผลผลิตเยอะแยะเลย ใช้ดินปรุงปลูกนั่นเองไปดูค่ะ มีอะไรขาวๆอยู่ในดงมะเขือ ใส่หนอนขโมยผัก <laughs> นี่ก็คือดงมะเขือของเรานะคะ นี่ปลูกมะเขือไว้แถวละ10กว่าต้นนะคะ แม่เก็บมะเขือขายได้ทุกวันนะคะ แม่ได้ผลผลิตมะเขือไปขายเนี่ยได้เงินเป็นพันแล้วนะคะ แค่10กว่าต้นนี้ นั่นไงแม่กำลังเก็บอยู่นั่นเองนะคะ นึกว่าใครมาขโมยมะเขือเรานะคะ อันนี้แม่ก็เก็บขายเก็บทุกวันนะคะ เพราะว่ามะเขือเนี่ยมันลูกมันจะออกหลั่นกันทุกวันเลยเห็นไหมคะ มันก็จะมีอันนี้ลูกใหญ่ลูกใหญ่เนี่ยเดี๋ยวแม่เขาจะเก็บแล้ว แล้วมันก็จะมีลูกเล็กอย่างนี้เห็นไหมที่แบบว่าเพิ่งออกแล้วก็มีดอกมียอดคือมีทุกวันเลย วิธีการปลูกมะเขือของหมูอ้วนก็คือใช้ดินปรุงปลูกนั่นแหละนะคะ รองก้นหลุมนะคะ แล้วก็ปลูกแล้วก็ให้บำรุงด้วยปุ๋ยหมักเป็ดใช้น้ำหมัก3สูตรเนี่ยในการฉีดพ่นบำรุงนะคะ มันก็ได้ผลผลิตแบบนี้มะเขือจะสูงกว่าตัวหมูอ้วนแล้วเนี่ยนะคะ แล้วก็มีผลผลิตมีเงินทุกวันเลย แม่จับอะไรก็เป็นเงินทุกวันนั่นเองนะคะ นี่ อันนี้เริ่มเก็บขนาดนี้แล้วนะคะ แม่ก็จะคัดลูกนะคะ ถ้าลูกมันเล็กเกินไปอ่อนๆอย่างเงี้ยเราก็ยังไม่เก็บนะคะ เราก็เอาลูกที่แบบอร่อยอร่อยพอดีกินนั่นเองนะคะ นี่ก็เป็นดงมะเขือนะคะ นอกจากมะเขือแล้วก็ยังมีมะกอมีมะนาวนะคะ ที่สร้างรายได้ให้ครอบครัวทุกวันนะคะ อย่างละ100 200ก็มีทุกวันเลยนะคะ วันหนึ่งก็ได้ผลผลิตจากผักเนี่ยไม่ต่ำกว่า500บาทนะคะ แต่ก็หลายชนิดนั่นเองนะคะ ตะไคร้ข่าอะไรนะหมูอ้วนก็ปลูกเอาไว้หมดนั่นเองค่ะ หมูอ้วนจะพาไปถามความรู้สึกคนขายนะคะ ว่าแม่เนี่ยเวลาแม่ไปขายผักให้ลูกค้าแล้วลูกค้าเนี่ยเขาบอกแม่ว่ายังไงติดใจผักขนาดไหนเดี๋ยวไปถามแม่กันค่ะ อันนี้ก็คือคุณแม่ของหมูอ้วนนะคะ
อืม
แม่เป็นไงเวลาแม่ไปขายผักแล้วลูกค้าว่ายังไงบ้างติดใจไหม
ติดใจค่ะแม่ค้าก็มีความสุขมาก
โอ้
เพราะว่าเขาซื้อไปเขากินเขากรอบอร่อยและแถมยังเก็บได้นานไม่เน่าใน
นี่นะคะแล้วแม่เนี่ยมีลูกค้าประจำตลอดเลยใช่ไหมแม่
ใช่มีทุกวันพอเห็นมะเขือก็อุ๊ยมีมะเขือมาอีกแล้ว <chuckles>
กินรวบทั้งตำบลท่าเสานะคะ ถ้าผักปลอดสารพิษลูกค้าทุกคนจะรู้จักเลยเจ๊ยาผักปลอดสารนั่นเอง เพราะว่าแม่น่ะดูดพิษไปไว้หมดแล้ว <laughs> ผักน่ะปลอดสารแต่พิษอยู่ในตัวแม่หมดแล้ว ไม่ใช่นะคะ นี่นะคะ แม่ก็ทำอย่างนี้ทุกวันเลยมีความสุขเก็บผักเก็บเงินของแกไปนะคะ มีอะไรแม่มีอะไรจะบอกลูกค้าไหม
ก็ขอบคุณลูกค้าที่มาอุดหนุนทุกวันค่ะ <chuckles>
ใครที่เป็นลูกค้าแม่อยู่นะคะ แม่ก็ขอบคุณผ่าน YouTube ของหมูอ้วนนะคะเนี่ยค่ะนี่ก็เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆในครอบครัวของหมูอ้วนนั่นเองนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อในกันนะคะ โอ้โห นี่คือมะเขือหมูอ้วนนะ นี่คือปลอดสารนะไม่ได้ใช้เคมีอะไรนะคะแต่ดูเนื้อในเขา กินได้เลยนะคะเพราะว่าสะอาด กินยังไงอะกินยังไงกินยังไงกินยังไง จิ้มน้ำจุ่มแล้วก็จุ่มน้ำจิ้มแล้วก็กิน <laughs> อร่อยมากนะคะขอดูมะเขือยาว ที่เด็ดเมื่อกี้นี้ เดี๋ยวฝานให้ดู ทัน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  นี่คืออ่อนมากกินอ่อนๆอย่างนี้ไม่ต้องรอให้แก่เพราะว่าปลูกเองเลือกได้ ลูกค้าก็ได้กินแบบนี้เรากินแบบไหนเราให้ลูกค้าแบบนั้นนะคะเราชอบกินอ่อนๆกรอบๆหวานๆจัดอย่างนี้ไม่เอาแก่นะคะลูกใหญ่แก่ไม่กินไม่อร่อย มะเขือยาว ก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียนะคะที่ทุกคนสามารถสร้างได้ในครอบครัวตัวเองนะคะไม่ว่าจะเป็นสร้างความสุขนะคะโดยการปลูกผักที่เราชอบนะคะหรือสร้างรายได้นะในการขายผักขายพืชผลที่เราชอบเนี่ยมันก็เป็นการขยายความสุขในครัวเรือนแล้วก็ไปถึงคนข้างนอกด้วยทุกคนที่เป็นลูกค้าแม่ที่ได้กินผักของแม่นะคะก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่ากรอบหวานอร่อยแล้วเขาก็มีความสุขทุกครั้งในการที่จะซื้อผักจากแม่นั่นเองนะคะก็หวังว่าจะเป็นไอเดียดีๆให้หลายๆคนเนี่ยเอาไปปรับใช้ในครัวเรือนของเรานะคะถ้ามีพื้นที่พอที่จะสร้างความสุขให้ตัวเองและผู้อื่นได้ก็ขอเชิญชวนให้ทำกันเลยค่ะประเทศไทยจะได้มีความสุขทุกคนนะคะค่ะก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ให้คุณแม่เก็บต่อ <laughs> เดี๋ยวหมูอ้วนจะไปทำกับข้าว <laughs> เนี่ยค่ะเด็ดมะเขือง่ายมากเลย ก็เด็ดแค่นี้เองนะคะนี่คือลูกอย่างนี้คือแบบว่า กรอบแล้วก็หวานมากแต่ว่าเวลาไปขายลูกค้าแม่จะคัดไซส์ประมาณนี้นะคะเพราะว่าอันนี้คืออร่อยจริงๆนะคะ นี่มะเขือยาวก็มีนะไม่ได้มีแต่มะเขือเปราะนะนี่คือยาวว้าวนี่คืออ่อนมากเลยนะคะลูกอ่อนอ่อนก็เด็ดไปหนึ่งลูกเดี๋ยวทำน้ำพริกกะปิ ฮ่าฮ่าฮ่า นี่โอเค